สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ทะเบียนรถเคลื่อนร่างแม่สีดา ไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดพร้าว จากกรณีการเสียชีวิตของคุณแม่สีดาโพพิมล เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ญาติได้ติดต่อรับศพ ท่ามกลางความโศกเศร้า พร้อมทำตามความประสงค์แม่ที่อยากให้นำรางวัลทางการแสดงใส่ไปในโลงศพด้วยโดยแพทย์ได้ระบุการเสียชีวิตจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว โดยช่วงเช้าญาติและครอบครัวนางสีดาโพพิมลเดินทางมาที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อติดต่อขอรับศพนางสีดาไปบำเพ็ญกุศล โดยลูกสาวของนางสีดาได้บอกว่าความประสงค์ที่ทางแม่บอกเอาไว้ตอนรับรางวัลบนเวทีว่าให้นำรางวัลใส่ไปในโลงศพด้วยนั้น ทางครอบครัวก็น้อมรับและยินดีที่จะทำตามความประสงค์ของคุณแม่โดยจะนำศพคุณแม่ไปสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดพร้าว และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ สำหรับผลการชันสูตรศพจากแพทย์พบว่า คุณแม่เสียชีวิตจากระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว ที่วัดลาดพร้าว ทางญาติได้นำร่างคุณแม่สีดามาทำพิธีรดน้ำศพที่ศาลาเจ็ด วัดลาดพร้าวในเวลา สิบหกนาฬิกา และตั้งสวดพระอภิธรรมศพ เป็นเวลาสามคืนทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เวลา สิบห้า นาฬิกา โดยเคลื่อนย้ายมาด้วยรถมูลนิธิร่วมกตัญญู หมายเลขทะเบียน สาม ทผู้เท่าดชดา สองสี่แปดแปด อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าว เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ